ครับขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับเพื่อถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
แล้วเปิดปั่นลูกนี้รับเข้ามือเลยล่ะครับ ริมเส้นจ่ายมาลูกนี้ อ้าวแล้วแย่งบอลกลับมาได้ครับมีจังหวะโอ้โหอ้าวแล้วยัง ต้องสกัดทิ้งออกมาก่อนเลยล่ะครับสระบุรีโอ้แล้วจ่ายพลาดให้กับกิติเอ้าหูแล้วจังหวะนี้เราขึงแล้วหูแต่สุดท้ายเนี่ยแรงไปหน่อยแล้วครับ แล้วยังอยู่ที่อ้าวแล้วจังหวะนี้บอลล้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของพระดุงเกียรติจ่ายต่อให้กับปูด้าแต่ อนุสรณ์ เอาละครับในครึ่งเวลาหลังครับเจ้าบ้านครับสระบุรียูไนเต็ดครับเริ่มเปิดเกมก่อนเลยนะฮะ เสตักให้กับทัตสึชิมิสุครับทัตสึนำเข้าจากเจแปน แล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โหเข้า เปิดไลฟ์สดแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเชียร์เลยฮะอ้าวมาดูจังหวะนี้ครับ แล้วมีจังหวะโอ้โหแล้ว นี่ครับอาชิราชครับรับ กิติทำชิง 1-2 เบิ้ลย้อนกลับมาให้กับชุมพลมีจังหวะตั้งป้อมยิงลูกนี้โอ้โห วิทย์พีรวิทย์มองตั้งป้อมเปิดลูกนี้ แม่แกนออกไป โยนย้ำปั่นของทัศน์ได้ขึ้นมองแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ทัศน์
ผู้ทำประตูขึ้นนำให้กับชัยนาทยูไนเต็ด ทัศน์ชิมิสุ
โอ้โห
สระบุรีขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น เอาหมายเลข
สุดยอดจริงๆครับจังหวะการเข้าทำของเราในจังหวะนี้ครับ
23 วัชราสกุลวันชัยออกแล้วหมายเลข 6 เดชานนท์ศรีเมืองเข้า และเอาหมายเลข 19 พดุงเกียรติอาจธิการออก แล้วเอาหมายเลข 17 สุวัฒน์อภิชาติวานิชลงเล่น
โยนยาวมาจังหวะนี้ยังอยู่ที่ชัยนาทครับจ่ายทะลุช่อง มาให้กับทางด้านของธนาดล หมายเลข3ดาโปดายิงลูกนี้โอ้โหบอลไปทะลุไปเลยครับเสาได้แล้วผู้ตัดสินครับเป่าจบเกมครับใน 90 นาทีครับโอ้โห
หมดเวลาการแข่งขันครับ สระบุรียูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้ชัยนาทยูไนเต็ดไป0-1ครับ